โรงพยาบาลบ้านไร่ใกล้ถึงแล้วนะครับ โรงพยาบาลบ้านไร่หลวงตาท่านจะเพิ่มเลือดที่นั่นนะครับ
ได้ได้ครับ
นะครับซึ่งอยู่ข้างหน้านี้นะครับใกล้ๆแล้ว
วางเลยวาง วางน้ำลง
เข้าร่มได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ จะเลี้ยวแล้วนะครับเนาะหน้าโรงพยาบาลบ้านไร่มาถึงแล้วนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน
ยกน้ำด้วยดิครับ ไม่ถวายน้ำ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านจะ
วางเลยครับวางเลย
แวะเข้าเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาลบ้านไร่นะครับเนาะ ปีที่แล้วหลวงตาท่านเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาลด่านขุนทด นะครับ ทีนี้ท่านเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาลบ้านไร่นะครับ
วางเลยครับวางเลยครับวางเลย น้ำวางเลยครับน้ำวาง พวงมาลัยบูชาที่บ้าน
นี่นะครับโรงพยาบาลบ้านไร่เลี้ยวแล้วนะครับ โรงพยาบาลบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้เลี้ยวเข้าไปหน้าโรงพยาบาลแล้ว
โทรศัพท์เอาออกนะครับโทรศัพท์ครับ
วางก็ได้
โทรศัพท์วางลงนะ
ดอกไม้ไว้ล่างดอกไม้ไว้ล่างเดี๋ยวดอกไม้ลงก่อน
ดอกไม้ลงล่าง โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ ครับ
กับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
ลูกด้วยครับ ครับ
โทรศัพท์วางเลยห้ามจับโทรศัพท์อยู่นะครับ วางโทรศัพท์
นะครับ ตอนนี้ ผมก็จะพาญาติธรรมส่งหลวงตานะครับเนาะ ถึง จุดที่ท่านจะเพิ่มเลือดนะครับเนาะ
บาปแล้วเนี่ย จะเอาไปใส่ ตังใส่มือบาป
อ่ะตอนนี้ก็ หลวงตาท่านเข้าไปด้านในแล้วนะครับเนาะ ที่เหลือเราก็รอด้านนอกนะครับผมอ่า อ่านะครับอ่ะ เป็นหน้าที่ของคุณหมอแล้วนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็มา อ่าได้ส่งหลวงตานะครับจนถึงหน้าห้อง นะครับ <coughs> หลวงตาท่านเข้าเพิ่มเลือดนะครับ ท่านเป็นเลือดจางนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านปีที่แล้วเนี่ยครับหลวงตาท่านก็เข้าเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาลด่านขุนทด นะครับโรงพยาบาลด่านขุนทด มาปีนี้ ท่านเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาล บ้านไร่นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศด้านในโรงพยาบาลนะครับ อ่าก็ ไม่รู้นะครับว่า
มีแต่สาวพยาบาลสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่าคุณหมอก็มีแต่สาวพยาบาลสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับ ผมยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะหาที่หลับที่นอนตรงไหนนะครับเนาะ นะครับจะยังไงต่อก็ยังไม่ทราบนะครับญาติธรรมเนาะ ก็รอดูก่อนว่า อ่าหลวงตาท่านจะสวดมนต์ทำวัดเย็นไหม หรือว่า จะยังไงต่อนะครับผมก็จะรายงาน ได้ถ่ายทอดญาติธรรม ให้ญาติธรรมได้รับชม นะครับ ว่าวันนี้จะมีการท่านจะได้สวดมนต์ทำวัดเย็นหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้สวดมนต์ทำวัดเย็น นะครับแล้วก็ผมจะนอนที่ไหนนี่ก็ยังไม่ทราบนะครับญาติธรรมเนาะ นะครับนี่คือ บรรยากาศด้านในโรงพยาบาล นี่ ฟังคุณหมอได้พูดนะครับ นะครับนี่คือ อ่าบรรยากาศนะครับที่ถ่ายทอดให้พี่น้องเรา
เมื่อเมื่อวานไม่ได้ไปที่วัดวัดต้นไม้ วัดต้นไม้นะข้างหน้า
พี่มารอหลวงตานานหรือยังครับ
อ๋อผมได้เคาะไปแล้ว
อ๋อนะครับหลวงตาเคาะหัวให้แล้วนะครับ
ผมเรียกว่าให้
<laughs> อ่านะครับ ท่านบอกว่าได้พวงมาลัยแล้วนะครับ
ว่า เอาออก
นะครับก็ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเลย ที่นี่จอดรถไว้ตรงไหนยังไม่รู้เลย นี่จอดรถไปไหน อะ
จอดรถไว้นะแต่มันไม่มีหมองอยู่
มันมีหมองอยู่ป่ะสิไปอยู่หมองไหนละบ้านนี่
ไม่มีที่อยู่
ตะต้อยเด้
ก็ไม่ยอมถอด
<laughs> หมดหมดต้อยเด้
บ่เห็น
ไม่เห็นป่ะ นะครับนี่ก็ เดี๋ยวจะไปดูว่าเย็นนี้จะนอนที่ไหนนะครับหรือว่า หลวงตาท่านจะจะทำวัดหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับเนาะ อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับเนาะเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะถ่าย ทอดได้บอกพี่น้องอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ